สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี อี พี ที่ ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะพี่ๆขาประจำเช้าวันพฤหัส ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เช่นเคยน้องรพี มีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าหนึ่งชุด ยี่สิบ รายการเปิดรายการละ สามร้อย บาททุกองค์จ้ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนพี่ๆติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าเก้าจ้ะพี่จ๋าศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งค่ะ ศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์ ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยจ้ะพี่จ๋า ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบ รอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าค่ะ เริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ ตอกโค้ดตรงอกนะคะ ด้านหลังค่ะ เขียนว่ารุ่นพิเศษ สองห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นครราชสีมาค่ะ สามร้อย บาทจ้ะพี่จ๋า มาคู่กับรายการที่สองนะคะ รายการที่สองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธปีหนึ่งสอง ด้านหลังเขียนว่าวัดแจ้งนอกนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ ปีหนึ่งสองมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยค่ะ ปิดคู่ห้าร้อยบาทเท่านั้นจะพี่จ๋าจัดส่งฟรีนะคะ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองค่ะ เป็นกระไหล่ทองนะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบเงินลงยาสวยๆเลย ด้านหลังค่ะ มีอักขระมียันวัดสามงามจังหวัดนครปฐมนะคะ รายการที่สี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัด รุ่นรวยทุกทางนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ องค์นี้สวยเป็นเหรียญลงยาด้วยนะคะ ด้านหลังตอกโค้ดคำว่าพัดนะคะแล้วก็จะมีเลขโค้ดสี่เก้านะคะ รุ่นรวยทุกทางนะคะมียันด้านหลังมีไก่ด้วยด้านหน้าก็มีไก่ค่ะลงยาสวยๆเลยมาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ รายการที่ห้าจะเป็นซุ้มกอค่ะ เป็นพระซุ้มกอกระไหล่ทองจ้ะพี่จ๋า มาพร้อมเลี่ยมนะคะสวยๆเลย รายการที่หกค่ะเป็นหลวงปู่มหาศิลาจ้ะพี่จ๋าวันนี้ได้มาเพิ่มหนึ่งรายการค่ะ เขียนว่าเหรียญ เหนือดวงนะคะของหลวงปู่มหาศิลามีตอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ มีรูปถ่ายท่านแล้วก็มีเป็นได้สายสิญจน์นะคะด้านหลังก็จะมีเป็นพระคาถาสวดมนต์แบบนี้นะคะ เปิดให้พี่ๆนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ เจ็ดจะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋า เนื้อหาเก่าๆนะคะมีคราบเขียวด้วย รายการที่ แปดจะเป็นปู่ทวดกะไหล่ทองค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินลงยานะคะ มาบ้านเดียวกันนะคะพี่ขาปิดคู่ได้เลยนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ไปต่อรายการที่เก้าจะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อเกษมเขมโกรุ่นพิเศษสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางห้าเมษายนสองห้าสองสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมจะพี่จ๋าองค์นี้มาพร้อมกล่องนะคะ สวย หลังพปรจ้ะ มาพร้อมกล่องนะคะ สิบจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ มาพร้อมเลี่ยมจ้ะพี่จ๋าเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะ เป็นพิมพ์นิยมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะสิบเอ็ดค่ะหลวงปู่ทวดจ้ะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบทอง เป็นเหรียญเม็ดแตงลงยานะคะ หลวงปู่ทวดสวย สิบสองค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ สองสี่เจ็ดศูนย์จ้ะพี่จ๋าองค์นี้ ด้านหลังมีอักขระ ปีพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ๆโทรทักไลน์มานะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลย สิบสามเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะจ้ะ องค์นี้สวยหลังยันด้วย วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่สิบสี่จ้ะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นนะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรจ้ะ ปีศูนย์เจ็ดรุ่นแรกสิบทอสร้างถวาย เลี่ยมกรอบเงินอ่ากรอบทองฝังเพชรแบบนี้ค่ะสวย สิบห้าเป็นจอบเล็กค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะสิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาค่ะ เป็นอ่าเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะด้านหลังมีโค้ดหมายเลขแปดศูนย์เก้าด้วยค่ะ มียันมีอักขระแบบนี้นะคะด้านบนตอกโค้ดด้วยนะคะ นี่ เลี่ยมกรอบเงินลงยาค่ะ สิบเจ็ดค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาค่ะมาคู่กันนะคะ องค์นี้ตอกโค้ดขวามือค่ะซ้ายมือจะเป็นสามสี่หนึ่งนะคะเลขโค้ด ด้านหลังเขียนว่ารุ่นแรกจ้ะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลามีอักขระมียันนะคะ เลี่ยมกรอบ เงินฝังเพชรแบบนี้เลย ติดคู่ได้เลยนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะสิบแปดเป็นเหรียญนพเก้าเสือครู่รุ่นพิเศษค่ะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองสองนะคะองค์นี้ก็สวยนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆเลย ต่อโค้ดตรงอกหนึ่งจุดค่ะ รับผลพูนทวีรุ่นพิเศษนพเก้าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อค่ะ สิบเก้าจะพี่จ๋าเป็นพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ องค์นี้ได้มาใหม่จ้ะพี่จ๋าสวย ด้านหลังมีอักขระมียันนะคะ เลี่ยมกรอบเงินลงยาค่ะ ยี่สิบจะเป็นหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋าปลุกเสกสามไตรมาสจะมีปิดตากับสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้น้องรพีได้มาแบบนี้เลย พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ฝังตะกรุดสองดอกค่ะ หลังมียันแบบนี้ เป็นเนื้อผงยานะคะ แล้วก็จะมีเป็นสมเด็จปกโพมาคู่กันค่ะ มีเกศาด้วยนะคะ ด้านหลังวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ ฝังตะกรุดด้วยนะคะ หนึ่งดอกตรงนี้ มาพร้อมกล่องแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ โอเคจ้ะพี่จ๋าพี่พี่ชอบรายการไหนสนใจรายการไหน โทรทักไลน์ได้เลยนะคะ พี่ขา ศูนย์เก้าเก้า ค่ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ